เชื่อไหมครับว่า คนไข้ส่วนมากเลยที่มาปรึกษาผมแล้วก็ต้องการที่จะเสริมจมูกเนี่ยประมาณ 90% เลยเนี่ยก็เวลาผมถามว่าต้องการจมูกทรงไหนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอาแบบธรรมชาติอะหมอหรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าเอาแล้วแต่หมอเลยครับจริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้จักโครงสร้างของจมูกตัวเองว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เราก็ไม่รู้ความต้องการของตัวเองว่าเราต้องการทรงไหนที่แน่นอนดังนั้นวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากง่ายๆครับโครงสร้างจมูกตัวเองเป็นยังไงมารีวิวจมูกตัวเองกันครับก็ง่ายๆเราลองถ่ายรูปหน้าตรงนะครับกับรูปหน้าข้างนะครับเซลฟี่ตัวเองเนี่ยนะครับอย่างรูปแรกนะครับลองดูว่าพอเราดูหน้าตรงนะครับเวลาเราขีดเส้นนะครับจากตัวบริเวณหัวตานะครับลงมาที่ปลายจมูกเนี่ยก็จะสังเกตว่าปีกจมูกเราเนี่ยจะต้องมีความกว้างไม่เกินหัวตานะครับดังนั้นถ้าเกิดปีกจมูกเรากว้างเกินหัวตาเนี่ยการที่เรามาผ่าตัดเย็บปีกจมูกหรือตัดปีกจมูกเนี่ยก็จะช่วยส่วนนี้ได้นะครับ ลองดูรูปถัดไปครับรูปที่2นะครับจากรูปเซลฟี่ด้านข้างเนี่ยเราลองลากเส้นจากบริเวณสูงสุดของสันจมูกนะครับมาที่บริเวณปลายจมูกนะครับจะเห็นว่าเส้นนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าสันจมูกเราอยู่ต่ำกว่าเส้นนี้เกิน2มิลลิเมตรเนี่ยแสดงว่าเราสันจมูกเราเตี้ยเกินไปเพราะฉะนั้นการเสริมจมูกโดยการใช้ซิลิโคนเสริมที่สันจมูกเนี่ยก็จะช่วยเสริมในส่วนนี้ได้นะครับรูปที่3ครับเราจะดูซิว่าปลายจมูกเราเนี่ยมีความสูงพอไหมเราต้องเพิ่มความสูงที่ปลายจมูกไหมโดยหลักการแพทย์เนี่ยปลายจมูกเนี่ยควรจะมีความสูงพอๆกับความกว้างของปีกจมูกเราจากรูปนะครับ A กับ B ต้องมีความกว้างใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปลายจมูกเราสูงไม่พอการเสริมจมูกด้วยการซิลิโคนที่ปลายจมูกหรือแม้แต่ใช้กระดูกอ่อนหลังหูมาช่วยเสริมที่ปลายจมูกก็จะช่วยส่วนนี้ได้นะครับสุดท้ายนะครับบริเวณปลายจมูกเนี่ยมันก็จะมีทั้งทรงแบบจมูกงุ้มหรือว่าจมูกทรงหยดน้ำหรือว่าอีกแบบนึงก็คือเป็นปลายจมูกแบบพุ่งนะครับปลายจมูกเชิดซึ่งการทำศัลยกรรมความงามก็สามารถช่วยส่วนนี้ได้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราชอบแบบไหนนะครับดังนั้นหลังจากเราวิเคราะห์รีวิวจมูกเองแล้วเนี่ยเราก็จะพอรู้ว่าโครงสร้างจมูกเราเป็นยังไงแล้วเราก็จะพอรู้ความต้องการของตัวเองคร่าวๆได้ดังนั้นเวลาเราไปปรึกษาแพทย์เราก็จะบอกแพทย์ได้ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับไม่ใช่บอกว่าแล้วแต่คุณหมอเลยนะเพราะว่าจมูกของเราเราสามารถเลือกเองได้ว่าเราต้องการความต้องการแบบไหนดีที่สุดสำหรับเรานะครับ